เป็นเรือโดยสาร เรือลาวเฮา มีธุงลาว บ่อนนี้ก็สิเป็นบ่อน เพิ่นย่างเข้า เข้าไปขี่เรือ เป็นศาลา ศาลาอยู่ ริมน้ำ บรรดาแขกเพิ่นสิข้ามไปทางฝั่งนั้นเด้
กำลังลังไลกันมา
กำลังไปกำลังไปหรือกำลังมา
กำลังสิไป
กำลังสิไป
ฟัง เออ
โอ้เจ้า
กำลังสิไป
ไปไสไปไทยบัดนี้เนาะ
แม่นไปได้
ลงกรุงเทพเลยบ่
ลงเดียว
ลงกรุงเทพ มาแต่บ้านไหนล่ะ
บ้านน้องแสงเนี่ยแหละ
น้องแสงเมืองท่าวังทองบ่
แสง มานะนี่ครับแขวงสาละวันเมืองนครพิงค์
โอ้เจ้าเจ้า ไปทำงานแน่เนาะ
ทำงาน
เพิ่นจะไปทำงานพี่น้องสัมภาษณ์เพิ่น ชมวิวงามๆ
หากินลำบาก หากินบาท
ปากตะพาน ท่าด่านปากตะพานแขวงสาละวัน ตรงกันข้ามนั่นก็สิเป็นท่าด่าน ปากแซงขึ้นกับจังหวัดอุบล มาแล้วเฮือโดยสารลำนี้คือสิแม่น คือสิแม่นพระอาจารย์คือสิมานำ ประมาณลำนี้แหละพี่น้อง โอ้คนโดยสารเต็มเลยหลาย สิเป็นเฮือ มาจากฝั่งนั้น เป็นเรือโดยสารของไทย ข้ามมาส่ง ทางนี้ก็ เป็นเรือลาวกำลังสิข้ามไป มีพระสงฆ์เพิ่นก็หลายองค์แม่นคือสิแม่นมาแล้ว ผู้โดยสารหลาย <coughs> มาพระอาจารย์เพิ่นพระอาจารย์เพ่ง แม่นแล้วมาแล้ว เบิ่งภาพบรรยากาศสดๆทางท่าด่าน ท่าด่านปากตะพาน สิเป็นเรือไทย เป็นธงไทย ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศโอ้หลากหลาย ลมพัดวีวี เรือลำนี้ก็ ผู้โดยสารขี่ได้หลาย แม่นเบิดมาแต่ ทางต่างประเทศประเทศไทย มาแล้วพี่น้องอาจารย์ เอานมัสการขน่อยมาแล้วนะครับ อาจารย์เพิ่นมาฮอดแล้วพี่น้องครับ แม่น ครับเพิ่นแล้วก็ย่างขึ้นท่าเลยพี่น้อง ออกกำลังกาย ผู้ขาก็ได้บาทหน่อยหนึงครับเพิ่น นิมนต์ขน่อยเดิน ออกกำลังกาย แน่ใช้แล้วยังกรอบมาครับนี่ตัวกรอบ เสียคาน <coughs>
เฮ้ยมาคืนทางใช่ไหม
ให้เดิน ขนาดเจ้ากอบยัง ออกกำลังกายพี่น้องบรรยากาศ สดๆทาง ท่าด่านเฮาก็สิประมาณนี้
หลายเนาะ
ย่างออกกำลังกาย
โอ้คือสิขึ้นฮอดแล้ว
เอาเบิ่งตั้งเสียคาน <laughs> ไหวบ่
ไหวไหวไหว สู้ได้ แต่ว่าช่วยเขาช่วยเขา
ขึ้นรถกลับบ้านเนี่ยพี่น้องภารกิจนี่ก็เสร็จสิ้น สำหรับคลิปนี้มาครับเอาหญ้าเพิ่น เดินทางกลับบ้าน